สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน มื้อนี้สาวเจวสิมาเฮ็ดของกินกินเที่ยงจ้ะ มื้อนี้เมนู <laughs> สิเฮ็ดตำบักหุ่ง ปิ้งเขียดกินกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง คิดกะซ้ำไปซ้ำมานี่แหละ บ่มีหยังเนาะ อยู่บ้านไฮ่บ้านนาก็มีแต่ของกินแบบนี้ล่ะจ้ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดังไฟก่อนจ้ะ มื้อนี้เราก็บ่ได้ไปไสเนาะ ย้ายงัวตอนเช้า เราก็อยู่เถียง ถือว่าเป็นมื้อพักผ่อนไปพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแต่ละมื้อนี่ยังบ่ได้อยู่เถียงจักดีเนาะ เลี้ยงงัวขุดจิหล่อหาหน่อไม้ไป มีมื้อนี้แหละบ่ได้ไปไส ยามแลงพู้นแหละเราว่าสิลงไปขุดผักพี่น้อง ว้าย เขียดนะพี่น้อง ล้างก่อนเนาะจ้ะ บัดนี้ค่อยเอือบ บ่ได้ใส่ขี้มันออก ตอกก็ได้ เรียบร้อย ระหว่างถ่าปิ้งเฮาก็ถ่าไฟเด้อจ้ะพี่น้อง ถ่าปิ้งเขียดนั่นน่ะ ถ่าไฟมันติด มันเป็นถ่านก่อน เอามาปอกบักหุ่งถ่าก่อน เมื่อคืนนี้พ่อสาวเจ้วเพิ่นไปใส่เบ็ดกบจะได้บักหลายหนึ่ง ได้หลายโตเนาะ เจ็ดแปดโต ห้าหกโตพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็สิได้กินแต่กบ มื้อเช้านี้มา แม่สาวเจียวเพิ่นเฮ็ดแกงกบสองสามมื้อแล้วตอนเช้านี่แม่สาวเจียวเพิ่นเฮ็ดแกงกบ เฮ็ดแล้วแบบเฮากินประจำมันก็บ่ค่อยอยากปานใดเนาะ แบบบ่เฮ็ดอย่างอื่นนะ สาวเจียวมันมักกินแบบป่นกบแห้งบ่ประมาณนี้ไปพี่น้องเอ้ย แกงกบก็บ่ค่อยอยากแล้วเดี๋ยวนี้ แม่สาวเจียวแกงบ่อยโพด เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาล้างแล้วก็ไปยำต่อจ้ะ ถ่านเฮาติดแล้ว เดี๋ยวปิ้งเขียด ปิ้งเขียดกับตะแกรงเฮานี่ล่ะ มีตะแกรงเด้อ แต่ว่าเฮาสิใส่ไม้หีบเอา แต่ถ้าว่าใส่แบบตะแกรงอย่างเดียวก็ย้านว่ามันอันนั้นเนาะจ้ะ แบบมันติด มันติดไม้หีบ เฮาต้องคั่วออกเฮ็ดสองไม้เด้นี่ นี่พอดีเลยจ้ะนี่ ใส่ไป เรียบร้อยทั้งสองจ้ะ ไปยำหุงเฮาดีกว่าบัดนี้ ตำบักหุ่งนี่ถ้าว่ามีผักยุบหลายๆ นี่คือสิแซ่บคัก ป้าเจียวว่ามักกินแบบมีผักยุบหลายๆ ในเวลากินตำบักหุ่งนี่ หมากกระเสกบ่ หมากผัก ผักบุ้ง ในหมากกระเสกแบบนี้ไปพี่น้อง แต่ว่าเฮามีนะ ผักกระเสกน้ำพี่น้อง มีผักกระเสกน้ำอยู่ แต่ว่าเก็บมาแต่เหิงแล้ว มันก็แก่แล้วเนาะจ้ะ ส่วนผักบุ้งเขาอยู่หนอง สาวเจียวเอิ้นบอกแม่ให้เก็บขึ้นมาอยู่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ยินเฮาเว้าอยู่บ่เนาะ ยำแล้วก็ค่อยเอามีดแล้วกัน บักหุ่งสาวเจียวเป็นอยู่ประมาณสองสามต้นในเฮือน แต่ว่าถ้าเราเป็นหมากหลายดอก ไม้ไว้ก่อน บอกแม่ว่าอย่าปิดเอาเด้อ อีกสองต้นว่าสิจ่งไว้กินสุก จักสิเห็นได้กินหรือบ่เลยเนาะ สิจ่งกินสุกก็ได้ แต่ว่ามันก็หลายเด้ พอละมั้งเนาะ อยากกินมาเบิด แต่ว่าเป็นหยังตำส้มกินซะตำแบบตำกินลิ้นพร้อม เพราะว่าบ่ได้กินแต่เฮิงก็น่าสิอยากกินอยู่ดอก ก็น่าสิกินหลายอยู่ดอกจ้ะ ปิ้งเฮา เฮาบ่ได้ใส่พริกแห้งพริกนั่นเฮาใส่พริกปั่นไปโลดพี่น้อง อันเผ็ดก็ตักออก ใส่ลงไป ใส่บ่หลายน้ำมะนาวยันมันส้ม เดียวพอ นี่พี่น้อง
ปิ้งเขียดดิบตำบักหุ่ง
ผักค่ะพี่น้อง <laughs> มีผักบงผักกระเสกพร้อมจ้ะ มาพี่น้องกินข้าว
ใช่ไหมมันหมอ
ตอนเที่ยงกับเฮา
ของเย็นใส่ โอ้โหใส่พริกหัก พริกดิบสุก
บ่มี
เด้ออยู่สวนผม
บ่เกิด
ที่เด็กไปเก็บมาอยู่มื้อเช้า
ผมบ่ไปหรอก ไม่ใช่เพียงเดียว ผมบ่บอก
เด้อปิ้ง ระบบแผงหัว มันยากแต่อยู่ผมแคบหวยผม หัวมันหลังมา
มาเปียก เนี่ยบางคนนั้นเนี่ยบางคนนี้แล้ว เลยอยากให้กินก็บอกให้กินแล้ว
เบิ่งมันใหญ่เลยเดี๋ยว เต็มบาปแล้ว
จำขวบเลย เนาะก็เปียก
เปียกก็เปียกคือ